สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปในช่วงแรกค่ะของมือวันที่สิบเจ็ดนะคะเดือนพฤศจิกายนค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะอ่า เป็นแนวทางรัฐบาลไทยนะคะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่เข่าตัวเด่นนะคะเด่นเข่าหนึ่งกับสี่ตัวร่องเข่าสี่กับห้าวิ่งเข่าสี่ค่ะแล้วก็ดับยูเด้อพี่น้องเด้อดับลักหน่วยบนดับเจ็ดดับยูนะคะพี่น้องคะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าครูจันทรกับบ่เข่าสำหรับงวดที่ผ่านมาพี่น้องคะก็ติดตามคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องแนวทางของปูและของกสิรุดเนี่ยพี่น้องงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะอ่า ของครูจันทรนะคะที่รุดนะคะรู้สึกว่าจะเป็นเป็นงวดแรกเลยพี่น้องในปีหกแปดนะคะพี่น้องคะแต่ว่าชุดคำนวณของปูนี่นะจะเป็นงวดที่สองที่รุดในปีหกแปดนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของปู่ยาเทวดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆปูค่ะกราบนมัสการนะคะ
เออเจริญพรเด้อเบิ่งแล้วรวยเดี๋ยวหัวเรา channel เรื่องรัฐพุทธรัฐเส้นครับทั่วประเทศเด้อ
ค่ะปูกราบนมัสการปูค่ะ
นะเออครับ
มาถามคือเก่าได้ค่ะปู
ต้นคอไปเองก็ก็จับเออ ที่จะต้นก็มาอยู่มันขึ้นแล้วก็ แล้วก็มาหาอยู่
จ้าปู
ว่า บ่ต้องเสียใจเราขอมาหลายวันละว่าซั่น
โอ้ยเบิดปี
อะไร
เบิดปีของก็สิรุดเนาะปูคะของก็สิรุดงวดนี้
เออ เนี่ยรถก็สิรถ
อ่า
ที่จริงได้ก็บ่รู้ดอกแต่ว่า อันตี ตีว่าตี มัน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 ตีมันนะ มันปลาตัวนึง
ค่ะ
แต่มีผู้หญิงมาผู้หญิงกับน้ำซีเนาะ
ค่ะ
เราใจกันได้หาเราแต่ว่ามัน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 ดึกคนเลยคนเลยว่าเดี๋ยวเอาเตี๋ยแต่ เม็ดหกหลังปลาตัวนึงนะ
จ้าบัว
อืมเอาวันจันทร์ดิ
วันจันทร์ค่ะวันนี้
วันจันทร์ วันจันทร์นี่ เลขเด่นมันนี่เลขเด่นวันจันทร์เด้อ
ค่ะ ค่ะ
เลขเด่นวันจันทร์มี เก้าสามเจ็ด
เก้าสามเจ็ดค่ะ
อืมตัวร่องมัน
ค่ะ
ตัวร่องนี่มันออกวันที่หนึ่งดิ
วันที่หนึ่งธันวาคมค่ะปุ๊คะ
เออสี่ สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้าค่ะ
เออ วันนี้ เลขวิ่งเอาวิ่งก่อน
ค่ะ
เอาวิ่งก่อนนะ
ค่ะ
วิ่ง วันนี้วิ่งวันนี้วิ่ง สาม ก็วิ่งเจ็ด
วิ่งสามกับเจ็ดค่ะ
เออวิ่งสาม กอข้อกันก็ได้มันวันนี้เลข ระบุคำนวณมันเก้าสามเจ็ดครับ เออเจ็ดมาสองตัวได้หมด
ค่ะ
เนี่ย เอา เอาสิคนนี้ปู ตีไงนะ
จ้ะ
มันมันออกมันออกตัวไหนก่อนออก
มันออกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่ห้าแล้วก็อันสามเจ็ดล่างค่ะปุ๊คะ
หนึ่งสี่ห้าเนาะหนึ่งหนึ่งสี่ห้าหนึ่งเอากูเอาหนึ่งก็เอาละหนึ่ง
ค่ะ
เอาหนึ่งไว้หนึ่ง ลักไว้เนี่ยลักไว้ลักไว้นี่มี มีมันหาเนาะหา หก เจ็ดแปดว่างันลักไว้ก็เขาได้เนาะ
ลักร้อยลักร้อยวงหนึ่งหนึ่งค่ะอืม
แปดเก้าศูนย์หนึ่งเนี่ย
ค่ะ
เก้า ศูนย์หนึ่งมัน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 มีหนึ่งเลย
ค่ะ
เออนี่เอานี่นะครับ ผู้เดียวหนึ่งไว้หนึ่งหนึ่งไว้ตัวหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งอย่างที่หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดเหรอ
หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
เออหนึ่งสี่เจ็ด
อันนี้จับคู่หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะปัว
รักตัว ตัวนี้ตัวนี้จับปูเราดิ
หนึ่งสี่เจ็ดค่ะ
เออตัวเด่นไม่เด่นเนี่ยตัวตัวเด่นเลยล่ะหนึ่งสี่เจ็ด
ค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด บ้านนี้ก็ ว่ากันว่ากันเลขดับดับเลขดับก็ดับเลยเนาะ
ดับอยู่ค่ะวงหนึ่งหันดับเจ็ดค่ะปัว
ดับเจ็ดอยู่อยู่
ค่ะ
หนึ่งสี่เจ็ดบัดนี้เอาตัวร่องนี่เอา ตัวร่องนี่ผู้เสียว มันหนึ่งมันก็มาเรียวเนาะ หาท่านนี่มาได้หาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หาท่านนี่มาได้หาหลักว่าเอาหาเอาหา หาสามเจ็ด
ห้าสามเจ็ดค่ะ
เออตัวร่องตัวร่อง
ค่ะ
ตัวเด่นนี่หนึ่งสี่เจ็ดนี่แหละ บัดนี้เลขสองตัวมัน
ค่ะ
สองตัวนี่เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
เออ เจ็ดเก้า เจ็ดเก้ากับ กับเจ็ดเจ็ดเหรอเบา
เจ็ดเก้ากับเจ็ดเจ็ดค่ะ
เออตัวนี้ละ
ค่ะ
มันก็มีเก้าสองตัวมีเจ็ดสองตัวมันว่ามันมันเด่นเด่นขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
เด่นขนาดนี้เด่นเด่นเด่นวันนี้วันนี้ตารางตาราง
ดับตัวไหนคะปู่ดับตัวไหนคะ
โอ้ดับเดี๋ยวเดี๋ยวเลยดับห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามดับสี่
ดับสี่ค่ะ
เนี่ยพอดีหนึ่งสี่เจ็ดบ่ดับ
ค่ะ
ดับสี่ดับสี่วันนี้ดับสี่
ค่ะ
เออเลขดับสี่หลักหน่วยอย่างเดียวบน
ค่ะ
บอกบอกพิกัดพร้อมหลักหน่วย
ค่ะ
หน่วยหน่วยสิบร้อยนั่นละแต่ว่าหลักหลักหน่วยหลักสิบบ่ดับหลักร้อยก็บ่ดับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เลขตัวล่างนี่ตั้งห้าหกเจ็ดแปดเก้าห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์มานี่ตารางนี่ผู้เสียวตัวนี้นะ
ค่ะ
ตารางนี่มันเข้าเข้าพวกนี้มันอาจจะเข้าก็ได้เอาห้าหลักร้อยห้าเนี่ย
ค่ะ
อืมห้าห้าห้าเอาห้าเจ็ดเก้า
แถวแรกนี่หาเจ็ดเก้าค่ะปู่
เออเออแถวแถวแรกนี่ห้าศูนย์แปด
ห้าศูนย์แปดค่ะ
แถวสองนี่เจ็ดหกเก้า
เจ็ดหกเก้า
โอ้เจ็ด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 เก้าหกนะ
เจ็ดเก้าหกค่ะ
เออผู้จับคู่ให้นี่ห้าเจ็ดเก้านะ
ห้าเจ็ดเก้าค่ะ
เออสองตัวนี้ก็เอาสองตัวนี้ก็มันออกศูนย์เอาศูนย์เก้า
สองโตศูนย์เก้าค่ะ
เออศูนย์เก้าศูนย์เก้าครับห้าหก
กับห้าหกค่ะ
เออโอ้ตัวนี้นะมันจะหลายตัวโยมมันจับบ่ได้
ค่ะ
ตัวนี้อยากจับบอกห้าเก้าก็มีแปดเก้าก็มีแปดหกตัวนี้ยังเสีย
ค่ะ
ห้าเจ็ด
ค่ะ
ต้องมาดับอีกแม่มาดับจากตัวนี่
ค่ะ วันนี้ขน่อยอัดต่อแล้วนะคะปู่
เออรับนั่นอัตตอนละติ
จ้า อัดต่อแล้วค่ะ
เออนี่อันตารางตารางก็มี ห้าแปดศูนย์แล้วก็เจ็ด เก้าหกจับคู่อันไทย ห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
ดูนี่นี่จำนวนนี่นะห้าเจ็ดเก้าก็ดีก็เลย ว่ามันว่าว่ามันตรงตรงกันกับมันเลขเด่นไหม
ค่ะ
เลขเด่นประจำวันเนี่ย
ค่ะ
ก็แล้วเจ็ดเก้าอันก็มีศูนย์เก้ากับห้าหกนี่มันนี่โยมไปจับเอา
ค่ะ
โยมมันจับเอามันสิหลายตัวเพิ่นจับผมนำเนี่ย
ค่ะปู่
สูตรเด้อสูตรสูตรหกตัวมันก็พลาดด้วยกันงวดมันหันกับพลาดทั้งเสียกับบ้านพลาดทั้งก็สิเข้าอีกตัวอีกละ
ค่ะ
อืมแต่ว่า <coughs> ครูจันทรเนี่ยเหมือนครูจันทรไหม
จ้า
อืมเรามามันขึ้น <coughs> เราเราก็ว่าเราเรามาจมนะจมมาตีว่าตีว่าถึงเสียดอกว่านั่น มันจะเกี่ยวกับเขาเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
มานี่มานี่ เราก็บอกว่าฝันอยู่ฝันว่านี่ไงฝันว่า คนเอากันนี่แหละแต่ว่าก็เลยก็เลยว่ามันละมกเลยบ่อยากว่าโยมฟังนะ
อืมค่ะค่ะค่ะปู่
เออก็ละ <laughs> เพิ่นว่าเพิ่น ฝันมัน มันมีหนึ่งมีสี่มีห้าเด้
ค่ะ
แต่ว่าหันบ่เอา เลยตัดไปตัวฟันตัวนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม มันนี่ก็เลยเมื่อคืนนี้เรามาเรา มามาให้ตัวนี้เนี่ยเรามาให้ เราว่าเลขตัวเก่าว่า
ค่ะ
แต่ว่ามันป่าเนี่ย
ค่ะ
เป็นหมา เป็นหมา
ค่ะ
เออเพิ่นเอาลูกหมามาให้
ค่ะปู่
ลูก เออเอาลูกหมา ว่า หมาก็ยังเขาจะมาเอาหมาไป หมาหมา เหลืออยู่หาตัวแม่ก็หามันก็สี่ขาเนาะก็น้ำสี่ขาแม่
ค่ะ
อันว่าตัวนี้แล้วหมา หมาเอามาเขามาปล่อยแปดตัว ปล่อยแปดตัววันนี้โยมมาเอาไปตัวหนึ่งเหลือเจ็ดมันก็แปดเจ็ดเจ็ดแปด
ค่ะ
ไปซะวันเขาเลยมาเอาอีก มาเอาอีกไปสองตัวเลยเหลือห้าไป
ค่ะ
เหลือห้าไปนี่หมามันก็น้ำ ขาก็สี่
ค่ะ
เอ่อสี่สี่ห้าเจ้าผู้บ่เอา มันให้ส่งเลยหมาหมาหมดเลย
ค่ะ
นี่แป๊บซี่ตั้งชื่อว่าแป๊บซี่เด้
ค่ะ
แป๊บซี่อีกาแฟเนี่ย
อ่า
เออ มันตั้ง
ค่ะ
เรามาให้สี่ตัว
ค่ะ
เออสี่ตัว หมา แล้วก็บอกว่า เรียกออกตัวเก่าว่าสัตว์แล้วว่า
ค่ะปู่
ว่าเจ้าเลี้ยงเจ้าเลี้ยงหมาเนาะมีตาหมาเอาไปไปเลี้ยงอีกสี่ตัว หาสี่สี่หาตัวเก่าเหรอเรา
โอ้ครูจันทรหาสี่สี่หานะคะปู่
เออเราก็บอกตัวเก่าเนี่ยสี่หาหาสี่นี่แหละ
ค่ะ
ที่เป็นต้นหนึ่ง เราบอกเราบอกสองตัวสองคู่
ค่ะ
เออเราบอกเราบอกสี่หา เอินหาหาสี่เนี่ยหาสี่
ค่ะ
เออล่างได้ล่างหาสี่
ค่ะ
ล่างอย่างเดียวว่าต้องกลับวันนี้ หา สี่สามนี่เอาขึ้นบน
ห้าสี่สามค่ะ
เออเลขฝันเลขฝันเราเนี่ย
ค่ะ
ก็หมาไม่สี่ตัวแล้วเรา เอามาให้
ค่ะ
เราเราเราว่า เดี๋ยวหน่อยว่าสามคนมาเอามาให้จับมันจับมาให้นะ
ค่ะ
อุ้มมาคนละ ตัวคนละสองตัว สามคนเด็กหน่อยผู้ชาย
ค่ะ
มันก็เลยเตียวหาสี่ หาสี่สาม
ค่ะ
ครับมันหาสี่ล่าง
ค่ะ
นี่แหละเราบอกเราบอกสิเราเอาหมามาให้มัน
ค่ะ
อืมหมาสี่ขากันขันโตกับสี่สี่ละ
ค่ะปู่
อืมสี่สี่
ค่ะ
ก็ฟันขึ้นเลย
ค่ะปู่
โอ้ฝนตกค่ำเขาคนหลายยังว่าหนาวได้เป็นหนาวหนาวได้เนี่ย
เป็นเย็นๆแล้วครับปู่
เออเย็นเลยกุ้มผาเลยได้กุ้มผาเลย
ฝนก็ตกมันมันเป็นมืดๆนะครับปู่มื้อนี้
เออเมื่อเนี่ยเมื่อ
ค่ะ
พายุเขาเมื่อไหร่โอ้เขาเต็มเขาคักเขาเนี่ยพายุก็ได้
ค่ะ
เขาเขาเขาหลายๆมันนั่น มันอะไรนะมันเขาคุกเขาย่ำย่ำเขาเจ้าเกี่ยวเขามันตากแดดมันมีแดดเนาะ
ค่ะ
อืม ใหญ่ป้อน
ค่ะ
ยังดอกปูก็ คนเรามันก็มีปีพาดแล้วนะ
แม่นค่ะปู่คะ
มีสีมีปีพาดแล้ว เจ้ามันโทรมาอยู่เอาไม้หลวงปู่ว่าซั่น แต่ว่าเหมือนหาพัดอยู่มันว่า
ค่ะ
แต่ว่านักว่า ว่าหลายกว่านั้นอยู่ดอกว่าซั่น
ค่ะ
ติดตามปู่ได้มาหลายกว่านั้นอยู่ดอกว่าซั่น
ค่ะปู่
ก็ดีมันแล้วเนาะก็นี่แหละครับ เอฟซีเด้อ เอฟ ซี ทั่วประเทศกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้เบิ่งด้วยเสียวกูจะแนวนี่ละ กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่น ให้มีความสุขความเจริญ บ่มีโรคมีภัยแต่ว่าเริ่มสิหนาวมาแล้วเริ่มครึ้มเริ่มผู้ใดเกี่ยวเขาก็ตากว่าได้ไหนก็เอาเขาหุ้มไว้ก่อนละ
ค่ะ
เพิ่งไว้เฮ็ดก่อนก็ได้ อืมก็มีนี่ละเรียกกัน เรียกกัน เอ่อสูตรเลขสูตร เลขสูตรก็ความฝันครูจันทรละ
ค่ะ
อืม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ เมื่อเรื่องที่เอาไว้ channel ละ เพิ่นเพราะเพิ่นมีกำลังใจ ทำคลิปต่อไป
ค่ะ
เพื่อให้ มันมันอันปูลงไปไม่มีแต่สี่หกนึงเนาะ
เออ
สี่หก
มือใดคะปู่
สี่หก ที่จริงอยู่ในอันนั้นไหมอยู่ในอันตำรา ของปู่อันมันอัน ถึงตลอดสุขความเจริญนะเสียงสูง เอ็ดมันมัน กูจะต้นก็ให้ที่ละก้อนมันหมาไม่เลี้ยง
ค่ะ
ยี่สิบตัวละหมา
ค่ะ
เออมันเจ้าก็ไปบิณฑบาตโยมเขาจะเขาเข้าไปให้แน่ เพราะฉะนั้นเขาเขาเจ้าเขาเจ้าเก่า จุดรถขึ้นมอดไฟ มันมีโรคมีภัยละ
ค่ะ
คนพระพุทธธรรมพระสงฆ์กลุ่มข้อง ญาติโยมแท็กซี่กับแอดมินเดินทางปลอดภัยคนคนไรคนเที่ยวคนที่ติดตามให้เด้อ
ค่ะปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ขอบคุณปู่หลายๆด้วยค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ
เออเจริญพร
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ปู่เรามีอ่าชุดคำนวณแนวทางต่องวดมาฝากเนาะค่ะพี่น้องเนาะเอามื้อวันจันทร์ท่านอ่ามื้อวันที่หนึ่งท่านว่าคมเป็นมื้อวันจันทร์นะคะ เด่นวันจันทร์นี่มีเก้าสามเจ็ดนะคะรองวันจันทร์มีสี่เจ็ดเก้าพี่น้องมาส้นกันอยู่ที่เจ็ดกับเก้าเด้อค่ะพี่น้องคะมาส้นกันอยู่ที่เจ็ดกับเก้าบัดนี้วิ่งนะคะวิ่งสามกับเจ็ดดับลักหน่วยบนดับสี่พี่น้องคะผู้ละจับคู่ให้ค่ะหนึ่งสี่เจ็ดห้าสามเจ็ดเจ็ดเก้ากับเจ็ดเจ็ดเน้นๆก็คือหนึ่งสี่เจ็ดแล้วก็ตัวรองก็คือห้าสามเจ็ดนะคะเลขตารางค่ะห้าศูนย์แปดเจ็ดเก้าหกปูจับคู่ให้ห้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าห้าหกครูจันทรหาสี่สามสี่สี่แล้วก็ล่างหาสี่นะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะแนวทางชุดคำนวณของปูค่ะในงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะชุดคำนวณของปูนะคะ เข่าตัวเด่นตัวเด่นเขาหนึ่งกับสี่ตัวร่องเขาสี่กับหาวิ่งเขาสี่ดับลักหน่วยบนดับอยู่คือดับเจ็ดนะคะแต่ว่าจับคู่บ่เข่าเด้อค่ะพี่น้องแล้วก็ครูจันทรกับบ่เข่าสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะพี่น้องคะเอาวันนี้ก็ติดตามคือเก่าค่ะพี่น้องแนวทางของปูแล้วก็ของก็สิรุดนี่แหละพี่น้องครูจันทรกับของก็สิรุดคือกันนะคะพี่น้องคะติดตามคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่ยาเทวดานะคะพี่น้องอย่าลืมค่ะนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอ เพื่อเป็นแนวทางคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่ยาเทวดาค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ พี่น้องคะฝากกดอ่าติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางของปู่ยาเทวดาทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงส่ำนี้ค่ะ พี่น้องแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ